มาเบิ่งหมากสีดาที่หน้า พี่น้อง อากาศร้อนแดดร้อนนี่ เหี่ยวเหลืองบ่ได้พี่น้อง ฝนตกมาสองเทื่อสามเทื่อแล้วเลย มาเบิ่งใหม่ เขียวขึ้นพี่น้องโอ้ถือ น้ำฝนนี่เขียวขึ้นพิษหูพิษตาเลยพี่น้อง ว่า เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเนี่ย หนึ่งหน่วย สองหน่วย สองหน่วยพี่น้อง กำลังเป็นดอกกำลังเป็นดอก เป็นดอกกะมีพี่น้อง สิได้กินนี่ตัวนี้ ว่าแม่นสิบ่ได้กิน แดดร้อนหลาย อากาศร้อน ว่าเพิ่นสิตาย พอดีฝนตกมาพี่น้องเลย นี่กำลังเป็นดอก กินแน่นอนพี่น้องเลย มักซิดากิมจู หมากโฮงพี่น้องหมากโฮง เป็นหน่วยหลายหน่วยอยู่พี่น้อง หลายหน่วยอยู่ ซืน จับหน่วยด้วยพี่น้องเลย สนุกตำกินเนี่ยพี่น้องเลยบัดนี้ สวัสดีครับ